วิธีทำ quest หลักกิจกรรม 4 ปีทำง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม
สวัสดีพี่ๆทุกคนฝากกดติดตามคุณเอ็มช่องเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่กันด้วยนะคะ
หา quest หาคลิกง่ายๆ เข้าลิงก์แรกล่างคลิปนี้ กดแตะเพิ่มเพื่อน พิมพ์ในช่องแชทค้นหาคำที่ต้องการ เช่น quest เปลี่ยนอาชีพ ส่งรอสักครู่ แอดมินส่งลิงก์ตอบกลับคลิกเข้าดูได้เลย เป็นเพื่อนกันที่ LINE OA เท่านั้น มาคลิปนี้เราจะพาทำ quest หลัก ผมใช้คำว่า quest หลัก เพราะว่ามันคือ quest ที่จะต่อไปยังทุกภาคส่วน เช่นได้ Shadow ฟ้าเอาไปตี Shadow ฟ้าได้ ปืนอาวุธ Probation ได้อาวุธ Probation ทั้งหมด ได้หมวกไลเวิร์ดรวมถึงได้แหวนประจำปีนี้ด้วย และก็ยังได้เจ้าตัว OCP 2 ชิ้น แล้วก็ costume อีก 2 ชิ้น ซึ่งมันจะต้องผ่าน quest ในนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่คือ quest หลักอย่างแท้จริง
เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ Line และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
สำหรับคนที่อยากจะได้ของที่ผมพูดมาทั้งหมดเลย นั่นแหละครับ มันต้องผ่าน quest พวกนี้ทั้งนั้นเลย ดังนั้นเพื่อเป็นความเข้าใจไม่คลาดเคลื่อน แต่อาจจะคลาดสายตา แต่ถ้าไม่อยากคลาดสายตาก็ต้องดูคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเคลียร์กันเลย quest หลักที่สำคัญที่สุด เดี๋ยว quest ย่อยแล้วเราค่อยไปแยกกันแล้วกัน ตีบวกที่ไหนอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวค่อยแยกไปอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผ่านไปแล้ว18 นาที เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ ก็คือว่า quest ที่ผมจะพูดต่อไปนี้เดี๋ยวขึ้นตารางให้ดูนะครับ ค่อยๆเลื่อนขึ้นมาช้าๆ ไอตรงตารางที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เนี่ยมันจะต้องทำค่อยๆทำห้ามข้าม บางคนอยากได้แหวนประจำปีเลยอยากได้ OCP เลยทำได้ไหมไม่ได้ครับ ถ้าไม่ผ่าน quest เหล่านี้มาก่อน ต้องทำทุก quest ไปเรื่อยๆ โอเคป่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เงื่อนไขอาจจะต้องเท้าความอีกเล็กสักเล็กน้อยนะเงื่อนไขของการทำ quest หลักจริงๆเขาเรียกว่า Gemstone of Time Event แล้วตัว Gemstone of Time ตัวเนี้ยเพื่อนๆจะต้องมีติดตัวละครตัวนั้นโอเคไหมที่จะทำกิจกรรมรอบนี้นะคำถามคือแล้วหินตัวนี้มาได้มายังไงใช่ไหมครับ 1 เพื่อนๆจำตัวละครซึ่งตอนนี้เขาแจกอยู่เพื่อนเพิ่งเข้ามาเล่นหลังวันที่29เนี่ยทุกคนได้แจกหมด ไม่ต้องกลัวนะก็คือจำเป็น99 job 1ยกตัวอย่างเช่น Crusader ก็จำมาเป็น Crusader 99 job 1แล้วเสร็จแล้วเราก็เก็บ job ให้ครบ50ไปเปลี่ยนอาชีพเป็น high class ตอนเราเปลี่ยนอาชีพเป็น high class พอเปลี่ยนตุ้มนะฮะเจ้าตัวเปลี่ยนอาชีพนั่นแหละเขาจะให้ Gemstone of Time ตัวนี้มาอันนี้คือข้อ1นะซึ่งรวมถึงคนไม่จำด้วยสมมติเพื่อนๆปั้นตัวที่4ที่5ไม่มีบัตรจำเหมือนกันครับพอเราเปลี่ยนอาชีพเป็น high class เราจะได้ตัว Gemstone of Time ข้อที่2เพื่อนๆที่อาจจะมีตัวละครเก่าดั้งเดิมยกตัวอย่างแล้วกันเนาะ Crusader เลเวล98 99แต่เพื่อนๆก็เก็บจน99แล้ว job เต็ม50ก็เข้าเงื่อนไขเหมือนข้อแรกครับพอเราเปลี่ยนอาชีพเป็น high class เจ้าตัว Valkyrie ที่เราเปลี่ยนอาชีพเนี่ยเขาจะแจก Gemstone of Time ให้เงื่อนไขข้อที่ 3 ถ้าผู้เล่นเป็นผู้เล่นดั้งเดิมที่มี high class อยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น เป็น Paladin แล้ว เป็น Lord Knight แล้ว เป็น High Wizard High Priest แล้ว Soaker แล้ว หรือเป็น high class ขึ้นไปแล้วนั่นแหละ ก็สามารถรับ Gemstone of Time ได้ เพียงต้องทำเงื่อนไข ก็คือ 1 ตีบอสแอมดาเลียส2ตีบอสกลางขาที่ดัน Infinity ชั้น 50 และข้อที่ 3 เสียเงิน 10M ก็จะสามารถรับ Gemstone of Time ได้เหมือนกัน และอันสุดท้ายครับ ก็อยู่ในข้อ 3.2 ก็แล้วกัน ก็คือตัวละครอย่างผมเนี่ยเขาเรียกว่า High Extended Class หรืออาชีพพิเศษ แต่ว่าเป็นขั้น High Class นั่นแหละ ก็สามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ ถ้าเราเป็นไปแล้วนะ ก็เหมือนข้อที่ 3 เมื่อกี้นะครับ เราก็ไปผ่าน quest แบบเมื่อกี้เหมือนกัน แล้วก็ได้รับเจ้าตัว Gemstone of Time เช่นเดียวกัน อันนี้โอเคไหมอันนี้เคลียร์เลยนะครับ จริงๆพูดมาหลายคลิปแล้ว แต่ก็มีเพื่อนๆสงสัยอยู่เนาะอธิบายให้เคลียร์ไปในนี้เลย เพราะว่าเจ้าตัว Gemstone of Time มันคือตัวหลักในการร่วมกิจกรรมครั้งนี้ และที่ผมจะพูดในคลิปนี้ทั้งหมดคือต้องมีตัวนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆไปทำ quest หรือทำเงื่อนไขเมื่อกี้ก่อน โอเค เมื่อเพื่อนๆเข้าใจแล้วว่าเราสามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ทุกภาคส่วน ยกเว้นคนที่เล่นเทโอโซลิงเกอร์เทโอโดมาสเตอร์สตาร์แกเดเตอร์ยังไม่เข้าร่วมกิจกรรมรอบนี้นะ นอกนั้นได้หมด เอาง่ายๆครับ เพื่อนๆก็ทำตาม quest นั่นแหละ จะมีเลเวลโอ้โห99 อยู่แล้ว หรือจะเป็น 120 ก็ได้แล้วแต่เลยครับ ย้อนหลังตั้งแต่เลเวล10 ส่วนใครที่แบบเก็บใหม่ไปเรื่อยๆ ก็รับได้ตลอด 10 30 50 60 70 80 99 ทำได้เหมือนกันครับ พูดง่ายๆว่าทุกคนทำได้หมดเลย วิธีการนะครับให้เพื่อนๆไปตามเมืองต่างๆ มอรูน พอนเทล่า พายอน อัลเบอร์ตารวมถึงกิฟเฟนด้วย กิฟเฟนนะครับ จากคาฟ้ากิฟเฟนตรงนี้นะ ผมจะเดินขึ้นมาตรงนี้ เขาจะง่ายหน่อยเนาะ เห็นไหมครับ เดินมาตรงนี้เห็นด้านขวาไหมครับ มันจะมีจุดวาร์ปอยู่ ให้เพื่อนๆคลิกครับ แล้วกด enter รัวๆเข้าไปเลยครับ นี่คือการวาร์ปเข้าห้องกิจกรรม ประจำปีที่ 4 พอเข้ามาแล้วเนี่ยให้เดินตรงเข้ามานะฟึบเข้าเหมือนกันครับ พอนเดล่าก็เข้ามาก็เจอแบบเดียวกันนะครับ เข้ามาแล้วออกขวาครับ เดินขวาไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือห้องสมุดโลกนะ ใจกลางของเขาเนี่ยเขาจะมี NPC หลากหลายส่วนนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาแบ่งย่อยออกไปอยู่ที่เมืองมอร็อกแล้ว เดี๋ยวรอค่อยไปว่ากันต่อ ให้เข้ามาตรงนี้ครับ แล้วเดินเข้ามาตรงนี้เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับ ชื่อว่า Echo Core ตัวนี้เขาเรียกว่าหินโลกก็แล้วกันเนาะ ตัวนี้คือตัวหลักครับ เพื่อนๆจะคุยทำกิจกรรมนี้ได้ เบื้องต้นจะต้องมี Gemstone of Time ผมจะพาทำทีละ quest เลยนะครับ เริ่มจาก quest เลเวล10 จะมีเลเวล10 หรือจะเลเวล120 ก็ทำได้หมดครับ ผมตัวนี้ 110 อยู่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะ เอาง่ายๆครับ เบื้องต้นคือรับ quest แล้วก็ส่ง quest คลิกคุยปุ๊บกด next เลื่อนลงไปคำว่า Gemstone of Time Event เอ้ย Event Event กดโอเคไปครับ กด next ไป เห็นไหมครับ มันจะมีเป็นเลเวลต้องทำแต่ละเลเวลห้ามข้ามนะ ผมจะเริ่มทำตั้งแต่ 10 นะ กดโอเคไปครับ กดโค้ดไป ตอนนี้เขาบอกว่า ได้รับภารกิจเลเวล10แล้วนะให้กลับไปคุยกับ Echo ตัวนี้แล้วก็เอา Echo Stone มา1อันผมก็ต้องเอา Echo Stone มาเนาะอยู่ไหนวะ Echo Stone เนี่ยผมพกมาแล้วเนาะเมื่อกี้เขาบอกว่าใช้1ชิ้นถูกป่ะก็คลิกคุยครับเมื่อกี้ผมรับ quest แล้วนะคราวนี้ผมจะส่ง quest ครับคลิกคุยใหม่กด next ไปครับเลือก Gemstone of Time เหมือนเดิมนะกดโอเคไปกด next ไปนะครับเลือกข้อที่10เหมือนเดิมอ่ะเลเวล10นะกดโอเคไปครับ นี่ท่านมี Echo Stone ครบถ้วนนะฮะนี่กด next ไปครับเรียบร้อยครับ เราก็จะได้ potion มาตามเงื่อนไขเขานั่นแหละเพื่อนๆดูตามตารางที่ผมขึ้นได้เลยครับ นี่คือเราผ่าน quest 10แล้วนะครับต่อไปเราจะไปที่ quest 30คลิกคุยกด next เลือกเหมือนเดิมครับบรรทัดที่3 Gemstone of Time กด next ไปครับเลือกเลเวล30กดโอเคไป เขาบอกว่าให้กลับมาคุยอีกทีนึงนะก็คือเราได้รับ quest แล้วทีนี้ส่ง quest ครับอย่าลืมรับและส่ง ผมก็คลิกคุยปุ๊บ แล้วก็กด next ไป เลือก Gemstone เหมือนเดิมครับกด next ไปนะทีนี้จะเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะครับ30กดโอเคไปกด next ไปเรียบร้อยครับตามเงื่อนไขนะเราต้องใช้หิน Echo เนี่ย2ชิ้นต่อไปเป็น quest 50ซึ่งผมยังมี Echo Stone ไม่ครบเดี๋ยวผมไปหามาให้ครบก่อนเดี๋ยวจะอัดคลิปต่อนะโอเคนะรอสักครู่ฮะต่อไปคลิกคุยปุ๊บอันนี้ quest 50นะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูข้างๆนะครับว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่ได้รับอะไรเนาะให้เลือก Gemstone ข้อที่3เหมือนเดิมครับกด next ไปเลือก50กดโอเคคลิกคุยใหม่ครับเพราะว่าผมเตรียมของมาแล้วแล้วเลเวลผมพออยู่แล้วนะคลิกคุยครับกด next เลือกเหมือนเดิมนะครับเข้าไปนะไปที่50กดโอเคครับกด next ไปปุ๊บนะตอนนี้ผมได้ Shadow ฟ้ามาเห็นไหมครับผมได้ Shadow ฟ้ามาทั้งหมด3เซตแล้วนะไอ้3ชิ้น ต่อไปเป็น quest 60อ่ะคุย เหมือนเดิมนะครับเข้าไปที่60โอเคไปครับส่งไปเสร็จคุยอีกรอบนึง เมื่อกี้ส่งไอ้เมื่อกี้รับคราวนี้ส่งนะเหมือนเดิมครับไปที่60นะฟึบ เรียบร้อยครับผมได้รวมเบ็ดเสร็จออกมาเป็น6ชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตัวเนี้ยที่ผมบอกไงว่ามันต้องผ่าน quest 10 30 50 60 มาก่อนแล้วเราเอา Shadow นี้ไปตีเดี๋ยวทำคลิปแยกครับวิธีการตีแล้วก็ตอนนี้มันอยู่ในกิจกรรมตีไม่แตกด้วยทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันแล้วก็สามารถตีบวก 400% อีกนะเดี๋ยวจะพาไปทำ โอเคข้ามไปนะครับต่อไปเป็น quest ที่70คลิกคุยฮะกด next เหมือนเดิมครับเลือกไปเข้าไปตรงเลื่อนลงไปข้างล่างครับ70กดโอเคไปกด next กดโค้ด โอเคตัวนี้มีความสำคัญครับเราจะได้เจ้าตัวพวก Time Guardian Block ถูกไหม คลิกคุย next ไปครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะส่งนะไปที่ level 70ครับปุ๊บ กด next ไปนี่ ตัวนี้นะครับเขาบอกให้เราเลือกอาวุธ เพื่อนๆอย่าลืมนะใครที่เลือกอาวุธได้ต้องผ่าน quest ทั้งหมดเมื่อกี้มาก่อนนะทีนี้เลือกอาวุธดีๆนะครับถ้าเลือกแล้วเปลี่ยนไม่ได้แต่อาจจะส่ง ticket ได้มีบางคนบอกว่าอาจจะส่ง ticket ได้อันนี้ผมไปลองเอาเองนะแต่เพื่อความชัวร์เลือกที่เป็นของเรา เท่านั้นผมจะเลือกเป็นผมจะเอาปืนตัวนี้ฮะ ถ้าใครเล่นมือปืนเอาแบบผมเลย Revolver ครับมันเป็นปืนสำหรับเป็นปืนสั้นเราจะได้สไลด์ได้ด้วยแล้วก็ยิงได้ด้วยนะครับหมุนได้ด้วยเนาะกด next ไปครับฟึบกดโค้ดครับเขาจะให้เจ้าตัว ปืน Revolver มานะครับตัวนี้เดี๋ยวเราเอาไปตีบวกกันเดี๋ยวไปดูวิธีการตีบวกอีกทีนึงนะเดี๋ยวแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันแล้วลองกด Inventory นะครับกด Alternate E ขึ้นมาเนาะเพื่อนๆไปดูครับนี่เราจะได้ตัวนี้มาครับเขาเรียกว่า Time Guardian Box เจ้าตัวนี้เนี่ยเมื่อเราเปิดใช้แล้วเนี่ยมันจะได้ตัวอันนี้ออกมาครับหมวกเขียวซึ่งมีความสำคัญและหลายอาชีพโดยเฉพาะมือปืนถ้าเราเอาอาวุธ Probation เมื่อกี้มันจะ combo กับเซตหมวกเขียวและเป็นผู้เล่นที่สามารถลงดัน OG ได้แม้จะใช้ของในกิจกรรม 100% ย้ำนะครับว่า 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยมือปืนถือว่าได้เปรียบในกิจกรรมนี้กับ Paladin มากๆเลยนะครับใช้ตัวนี้เล่นกิจกรรมลงดันได้เลยนะซึ่งผมทำคลิปไปแล้วไปดูได้ต่อไป quest 80 นะให้เราคลิกคุยกด next เหมือนเดิมเลยนะแต่เราไปที่ quest 80 ครับตัวนี้ 80 กดโอเคไปฟึบ close คลิกคุยไปต่อนะครับฟึบฟึบ ไปที่ 80 กดโอเคไปครับปุ๊บเลเวล 80 ได้ของดีมาซึ่งดีมากนะครับผมยังใช้อยู่เลยนะฮะก็คือเจ้าตัวหมวกเลเวอร์ครับดูดได้ P มาถือว่าเยอะต่อไปเป็น quest ที่ 90 นะคลิกคุยกด next เลือกเหมือนเดิมครับผมไปที่ quest 90 นะกดโอเคไปกดรับไปกดส่งครับปึ๊บอันนี้แบบรวดเร็วนะแต่ก็จับมือทำอยู่นะ ปึ๊บ ต่อเลยฮะ 90 กดโอเคไปปึ๊บกด next ไป close ผมได้มาแล้วครับตัวนี้มีความสำคัญมากครับที่ quest 90 เนี่ยเราจะได้ใบ ticket มา 2 ใบตัวนี้เขาเรียกว่า Noblesse Set เดี๋ยวเราไปพาไปแลกกัน Noblesse Set แล้วก็เจ้าตัวนี้ Certificate High Class ตัวนี้มีความสำคัญเพื่อนๆที่มีเลเวล High Class 90 ย้ำนะยกตัวอย่างเช่น Paladin Lord Knight High Priest High Wizard เพื่อนๆที่ผมพูดไปคือคนที่อยู่ในคลาสปกติ คลาสปกติจะต้องมีเลเวล 90 ถึงจะรับตัวนี้ได้ ในขณะที่คนที่เป็นอาชีพพิเศษเช่นโอโบโลคางาโรสายต่อนินจาเนาะหรือว่าเป็น Rebellion สายต่อมือปืนหรือ Super Novice EX สายต่อ Super Novice เพื่อนๆจะต้องมีเลเวล 110 ตอนนี้ผมมีเลเวล 110 ผมถึงจะสามารถรับตัวนี้ได้นะเราจะรับได้ก็ต่อเมื่อเราเลเวล 110 เท่านั้นนะครับตัวนี้มันเป็นความสำคัญในการแลกเจ้าตัว OCP แล้วก็เจ้าตัว Cost นะครับซึ่งเดี๋ยวน่าจะทำคลิปแยกดีไหม คลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะเพื่อนๆโอเคไหมเดี๋ยวเราค่อยไปทำคลิปแยกนะวิธีการแลกทำอะไรเพราะตอนนี้หลายๆคนน่าจะยังแลกไม่ได้ครับเพราะมันต้องเก็บชิ้นส่วนหิน Echo Stone แล้วก็หินสี3สีอันนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายแยกดีกว่านะครับคลิปมันน่าจะยาวเกินไปเนาะอันนี้เราเป็น quest หลักก่อนจะได้เข้าใจ quest หลักจะแยกไป quest ย่อยๆได้ทั้งหมดเลยนะครับผมรวมถึงเราคุยอีกครั้งหนึ่งนะแต่ผมมีหินไม่พอแล้วตอนนี้หินผมเหลือแค่นี้เราคุยและรับ quest สุดท้ายครับ quest 99แล้วก็ส่ง มันจะได้แหวนประจำปีมานะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดู แหวนประจำปีก็เป็น quest หนึ่งครับที่เราสามารถเอาไป option ได้ทำตามนี้เลยเพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะครับไม่มีอะไรพลาดแล้วเพราะหลายๆคนอาจจะสงสัยแบบว่าได้ของยังไง Shadow ยังไง ทำไมถึงไม่ได้มือปืนเลือกอะไรดีนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวเราจะแยกย่อยไปอีกสำหรับแต่ละ step ก็คลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเดี๋ยวเราค่อยแยกย่อยให้เพื่อนมือใหม่เนี่ยได้รู้วิธีการแบบง่ายๆก่อนนะครับว่ารับ quest ส่ง quest จริงๆมันไม่ได้มีอะไรยากแค่ไปเราไปหาหินนะครับซึ่งหินเดี๋ยวเราก็ทำแยกอีกทีหนึ่ง1วันทำอะไรบ้างประมาณนั้นวันนี้ถ้าใครฟังถึงตอนนี้แล้วกันวันนี้จนถึงวันที่5พฤศจิกายนตอน6โมงเช้าเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสามารถรับเจ้าตัว Echo Call ได้ฟรีทุกตัวละคร ได้ตัวละครละ4เรามี22ตัวละครใช่ไหมก็เท่ากับ88ซึ่งเพียงพอต่อการทำ quest ทั้งหมดย้ำนะครับเพียงพอต่อการทำ quest ทั้งหมดใน quest หลักรอบนี้เลยนะใครมาฟังถึงตอน แล้วยังไม่ได้ไปรับก่อนวันที่5ตอน6โมงเช้ารีบด่วนนะครับเท่ากับว่าเราสามารถมาทำ quest หลักได้แบบสบายใจมากเลยนะครับก็เสียเงินรวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณ6-7M เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าตัวหินเขาให้มาแล้วเรียบร้อยแล้วนะแต่ถ้าเกิดทำหลังจากนี้ก็ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวเขามีกิจกรรมแจกเรื่อยๆเนาะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยก็ฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับ
สวัสดีพี่ๆทุกคน ฝากกดติดตามคุณเอ็มช่องเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่กันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ